DTAC Accelerate โครงการสนับสนุนสตาร์ทอัพไทย สวัสดีค่ะ IT 24 ชั่วโมงวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารค่ะ แต่ว่าการสื่อสารที่ว่านี้นะคะ เป็นการสื่อสารระหว่างรถยนต์หรือว่า Vehicle to Vehicle หรือที่เรียกกันว่า V2V ค่ะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าทำไมจะต้องให้รถยนต์สื่อสารกัน แล้วการสื่อสารกันนั้นทำได้อย่างไรนะคะสำหรับเรื่องของรถยนต์ที่สื่อสารกันได้เนี่ยนะคะ ทั่วโลกก็มีการวิจัยเรื่องนี้กันมานานแล้วล่ะค่ะ มีการจำลองเมืองอัจฉริยะที่รถสามารถสื่อสารกันได้ และรถก็ยังสื่อสารกับสิ่งแวดล้อมได้จริง ๆ ด้วยนะคะ ในประเทศไทยก็มีการทำวิจัยเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะ โดยดร.อภินันท์ ตั้นพันธ์ นักวิจัยประจำ Intelab สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย หรือว่า AIT บอกนะคะว่า Vehicle to Vehicle หรือว่า V2V นี้ก็คือการสร้างเครือข่ายสื่อสารระหว่างยานพาหนะค่ะ โดยรถสามารถสื่อสารกับรถอีกคันได้เองอัตโนมัติ หรือว่าสื่อสารกับสิ่งแวดล้อม เช่น เสาไฟจราจร ป้ายข้างทางได้ ซึ่งก็จะส่งข้อมูลหากันในเครือข่ายว่ารถอยู่ตำแหน่งใด มีความเร็วเท่าไหร่ มุ่งไปในทิศทางไหน แล้วแต่ว่าเราจะกำหนดค่ะว่าให้ส่งข้อมูลอะไรออกมาบอกบ้าง การที่รถคุยกันได้นี้นะคะ ก็สามารถช่วยเตือนและลดอุบัติเหตุได้ ช่วยประหยัดพลังงาน อย่างเช่น ให้รถคันหน้าสื่อสารบอกคันหลังว่า การจราจรติดขัดให้ดับเครื่องเพื่อประหยัดน้ำมันเป็นต้นค่ะ และยังสามารถนำมาช่วยประเมินสภาพจราจร ช่วยการบริหารจัดการจราจรได้อีกด้วยนะคะ
คือปัจจุบันอย่างถ้าเราขับรถอยู่เนี่ยข้อมูลที่เราส่งถึงกันระหว่างยานพาหนะเนี่ยมันเป็นแค่ลักษณะของไฟสัญญาณหรือเสียงแตรใช่ไหมครับซึ่งค่อนข้างจะจำกัดนะครับสมมติว่าถ้าเกิดบางคนอยู่ในมุมอับหรือว่า อยู่ในจุดที่เรามองไม่เห็นเนี่ยหรือที่เราเรียกว่า blind spot เนี่ยนะครับเราจะแทบจะไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ตรงนั้นแล้วเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับกลุ่มนั้นง่ายๆนะครับแต่ว่าถ้ามี V2V เนี่ยรถแต่ละคันจะมีการส่งสัญญาณออกมาว่านี่คือตัวฉันอยู่ณตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันมีการเข้าใกล้กันโดยที่สายตามองไม่เห็นแต่สัญญาณวิทยุไปถึงเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะเตือนว่าตรงนี้มีรถหรืออะไรซ่อนอยู่ให้ระวัง อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องทางอะไรประมาณนี้นะ
โดยงานที่ดร.อภินันท์ทำวิจัยอยู่นี้นะคะ ก็จะใช้เราเตอร์ที่มีการลงซอฟต์แวร์เฉพาะที่อาจารย์พัฒนาต่อยอดขึ้นมาค่ะ เอาไปติดไว้ที่รถแต่ละคันนะคะ คราวนี้รถแต่ละคันก็จะกลายเป็น network เดียวกันแล้ว ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบแอปพลิเคชันค่ะว่าจะให้เครือข่ายของรถที่สามารถเชื่อมต่อกันได้นี้ทำอะไรได้บ้างนะคะ นี่ก็เป็นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นจริงแล้ว แล้วก็มีประโยชน์ต่อการจราจรอย่างมากด้วยนะคะ ช่วงนี้ติดตามข่าวอื่นที่น่าสนใจค่ะ Intel เปิดตัวอุปกรณ์ IT สวมใส่ได้ตัวแรก เป็นกำไลอัจฉริยะทำจากทองคำ 18K เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อแจ้งเตือนปฏิทินได้ หลัง Nokia ขายส่วนของมือถือให้กับ Microsoft ชื่อ Nokia กลับมาอีกครั้ง เปิดตัวแท็บเล็ต Nokia N1 ใช้ระบบปฏิบัติการ Android Lollipop สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดตามอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ it24hrs.com นะคะ สวัสดีค่ะ